Clint Eastwood เคยมีรายได้ต่อปีสูงถึง 90 ล้านดอลลาร์ แต่วันนี้ในวัย 94 ปี เขากลับไม่สามารถควักเงินแม้แต่ 12 ดอลลาร์ได้ และเหตุผลอาจทำให้คุณต้องอึ้ง ครั้งหนึ่งเขาคือโคตรตำนานคาวบอยที่ดังที่สุดในฮอลลีวูด ตั้งแต่ Dirty Harry ไปจนถึง Unforgiven หนังแทบทุกเรื่องที่เขาแสดงคือระดับบล็อกบัสเตอร์ รายได้ถล่มทลายแทบทั้งนั้น แต่ปัจจุบันเขาแทบไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ ไม่ใช่เพราะปัญหาสุขภาพ แต่เป็นเพราะตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เขาทุ่มเวลากับเงินเกือบทั้งหมดไปกับงานการกุศล เขาเคยสนับสนุนโรงเรียนท้องถิ่น ช่วยเหลือศูนย์พักพิงทหารผ่านศึก บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ และยังเคยบริจาคเงินถึง 30 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยสร้างเมืองที่ถูกไฟหมาทำลายให้กลับมายืนได้อีกครั้ง แม้จนถึงทุกวันนี้ เขาก็ยังบริจาคปีละประมาณ 4 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ไม่มีเงินซื้ออาหาร เขาอาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆธรรมดาแถวคาเมล ไม่มีเสื้อผ้าหรูหรา ไม่มีชีวิตหรูหราฮอลลีวูด ทุกวันยังใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเก่าๆ ขับรถกระบะฟอร์ดคันเก่าแบบเรียบง่าย วันเกิดของเขาไม่ใช่งานเลี้ยงสุดหรู แต่เป็นเพียงการกินอาหารมื้อธรรมดาธรรมดากับลูกๆ และหลานๆ เมื่อมีคนถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ เขาตอบแผ่วๆ แต่เท่มากว่า ผมเคยมีชื่อเสียง ผมเคยมีเงินมากมาย ตอนนี้ผมแค่อยากทิ้งบางสิ่งที่มีความหมายไว้บนโลกนี้ก็พอ ถ้าคุณคิดว่า Clint Eastwood คือของจริงตำนานที่ไม่ต้องโชว์ก็ดังได้ คอมเมนต์แสดงความเคารพให้เขาหน่อยครับ